วันนี้จะรีวิว Pioneer นะคะ Pioneer รุ่น P สิบเอ็ด จอทัชสกรีน สี่จุดห้า นิ้ว อันนี้จออยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เลนส์อยู่ฝั่งขวา ตัวบางเฉียบ วัสดุดี พรีเมียมเลยค่ะ ดีค่ะ อันนี้คือกล้องหน้า อันนี้คือกล้องหลังนะคะ อันนี้ภาพแบ่งครึ่งก็คือหน้ากับหลัง อันนี้หน้าอย่างเดียว อันนี้หลังอย่างเดียว ภาพหลังจะชัดเกือบเท่ากล้องหน้าเลยนะคะ รุ่นนี้กล้องหลังภาพชัดมาก อันนี้เมนูอะค่ะ เข้าเมนูก็จะเป็นเข้ารูปเฟือง จะมี เอ่อ เลือกพักหน้าจอ เลือกปิด power นะคะ ตั้งค่าภาษาเสียง แล้วก็วันที่เวลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวความคมชัด ลูป G sensor นะคะ เอช ดี อาร์ ก็คือโหมดกลางคืนค่ะ อันนี้ปรับแสงให้มืดหรือสว่างก็ได้นะคะ ย้อนกลับมา อันนี้คือไฟล์บันทึก อันนี้คือ format mem ถ้าเกิดเราต้องการจะ format mem ก็กดตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าเมนู แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องการย้อนไฟล์ก็เข้าดูเมนูนี้เลย แต่ตอนนี้เราไม่มีไฟล์บันทึกนะคะ ออก เราก็ออกก็กดรูปบ้าน กลับมาที่หน้าหลักก็คือเข้าตัวนี้ รุ่นนี้ภาพคมชัดนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืน กระจกเป็นกระจกอย่างดี ไม่สะท้อนไม่หลอกตานะคะ กระจกดีมาก วัสดุก็ดีค่ะ ใช้วัสดุพรีเมียม แข็งแรงทนทาน แล้วก็น้ำหนักเบา ตัวบางด้วย สนใจก็ติดต่อร้านคุนาซาวด์นะคะ